ไม่มีเวลาไม่ใช่ข้ออ้างในการไม่ออกกำลังกายนะคะ แม้ว่าจะทำงานประจำก็ตามค่ะ คุณสามารถออกกำลังกายได้นะคะ ฟิตไปด้วยกันวันนี้กับคุณอุ้มพนักงานสาวออฟฟิศนักวิ่งค่ะ
คุณอุ้ง ปุญญนุช ปรัชญานิพนธ์ กับฉายาสาวนักวิ่งขาแรง ที่แม้เธอจะเป็นสาวออฟฟิศทำงานประจำ เข้าเช้าออกเย็นเหมือนกับคนส่วนใหญ่ แต่เมื่อว่างจากงาน เธอชอบไปออกกำลังกาย ซึ่งถือว่าเป็นการพักผ่อนของเธอค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนักวิ่งซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายให้กับคนวัยทำงานนะคะ มาพูดคุยกับคุณอุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะคุณอุ้งเป็นพนักงานออฟฟิศ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งชอบบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่คุณอุ้งเองเนี่ยเป็นนักวิ่ง
อืมค่ะ ค่ะ
แบ่งเวลาของตัวเองในการออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วการวิ่งอะค่ะมันเป็นกีฬาที่ง่ายมากเลยอะค่ะ แค่คุณมีรองเท้าวิ่งนะคะ แล้วก็มีสถานที่ให้วิ่งอะค่ะ แค่นั้นคุณก็วิ่งได้แล้วอะค่ะ อย่างพนักงานออฟฟิศที่อุ้งรู้จักอะค่ะ บางคนที่ไม่มีฟิตเนสอยู่ในบริษัทอะค่ะ ก็วิ่งกันที่ลานจอดรถก็มีอะค่ะเพราะฉะนั้นแค่เราเจียดเวลามาสักนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
สัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที แล้วก็ใส่รองเท้าผูกเชือกค่ะ ออกมาวิ่งที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มันมีทางให้เราวิ่งอะค่ะ แค่นี้เราก็ได้ออกกำลังกายแล้วค่ะ คือบางครั้งอะค่ะเราเหนื่อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับการทำลายร่างกายตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่า เหมือนกับอุ้งเนี่ยค่ะทำงานตอนแรกๆไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมก็คือ
ค่ะ
มีอาการปวดหลังมีไมเกรนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราปล่อยให้เราแบบเป็นในสภาพแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอะค่ะ เราต้องออกกำลังกายแล้วเพื่ออย่างน้อยคือดำรงเอ่อคงสุขภาพของเราให้แข็งแรงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามนึกว่าการวิ่งอะค่ะมันก็เหมือนกับการทำให้ร่างกายเราอะมันแข็งแรงขึ้น แล้วเวลาเราวิ่งเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความสุขเหมือนกับได้ได้เสพเอนโดรฟินหลังจากการวิ่งอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ กินอะไรก็ได้ด้วยเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ของกินก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักมันก็เป็นการรักษาน้ำหนักไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นพยายามหาข้อดีค่ะ
ค่ะ
คิดถึงข้อดีของการวิ่งเอาไว้เยอะๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยต่อให้เราแบบเหนื่อยหรือยังไงเนี่ยเราก็จะมีแรงออกไปวิ่ง
คุณอุ้งชอบการวิ่ง เพราะเป็นกีฬาที่สามารถเล่นคนเดียวได้ ดูทีวีไป วิ่งบนสายพาน หรือฟังเพลงไป รวมถึงการวิ่งตามสวนสาธารณะ ก็เป็นการผ่อนคลายจากการทำงานได้ดี ฝึกวิ่งทุกวันจนสามารถลงแข่งขัน และคว้ารางวัลมากมาย กลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆหลายคน
จริงๆแล้วอะค่ะเวลาเราวิ่งในสนามอะค่ะมันไม่ได้แบบเป็นส่วนสำคัญของการวิ่งเลยนะคะมันเป็นแค่การพิสูจน์เฉยๆว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมาของเราอะค่ะมันได้ผลแค่ไหนอะค่ะเพราะฉะนั้นความรู้สึกจริงๆแล้วอะไม่ได้อยู่ในสนามเลยแต่เป็นความรู้สึกที่อยู่ในสนามซ้อมมากกว่าค่ะทำยังไงที่เราจะขุดตัวเราเองตอนเช้าออกมาวิ่งใช่ป่ะคะหรือทำยังไงที่จะขุดตัวเองออกจากออฟฟิศแล้วก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านสมรรถภาพตัวเองรู้ความรู้สึกว่าความรู้สึกตรงนั้นอะมันแบบมันยิ่งใหญ่กว่าในสนามวิ่งเยอะเลย
จำความรู้สึกออกสตาร์ทครั้งแรกแล้วก็เข้า finish ครั้งแรกได้ไหมคะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะจำได้เลยตอนนั้นพอเสียง ปืนลั่นปั้งออกสตาร์ทเนี่ยมันเหมือนกับว่า เหมือนกับมีอะไรมาผลักเราออกจากเส้นชัยอะค่ะแล้วก็กรูตามกับทุกๆคนไปอะค่ะแล้วก็ผ่านสิบกิโลมาเนี่ยมันก็เหมือนกับต้องสู้กับตัวเองมากเลยอะค่ะครั้งแรกที่วิ่งสิบกิโลสู้กับความเหนื่อยของเราสู้กับขาเราว่ามันงอแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอถึงเส้นชัยปุ๊บมันดีใจอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถชนะตัวเราเองได้ชนะความงอแงของเราได้อะค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะไม่ชอบออกกำลังกายนะคะก็ชีวิตคนเราอะค่ะเราใช้ร่างกายของเรามาหนักเราเราใช้ร่างกายเราทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาแต่เราไม่เคยรักษาหรือฟื้นฟูร่างกายเราเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายอะค่ะมันก็เหมือนกับเป็นการบอกรักเราร่างกายเราอย่างหนึ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นแค่คุณลุกออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องวิ่งอะค่ะกีฬาอะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณ happy อะค่ะมาออกกำลังกายนะคะอย่างน้อยร่างกายแข็งแรงเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างยาวนานแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียค่ารักษาพยาบาลแพงๆด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณอุ้มมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ มาฟิตไปด้วยกัน
มาฟิตไปด้วยกัน